เดินหน้ามาลูก เดินหน้ามา อย่าถอยหลัง
สวัสดีตอนเช้า
คุยกันบ่ได้เลย
คุยกัน ภาษาแม่ลูกเขาคุยกัน ว่าเช้านี้สดชื่น
เดินหน้ามาลูก เดินหน้ามา เดินหน้ามา สาว เดินหน้ามา สาว
สาวมา เว้นมา มา โอ้ย มา เออ เอา เอา โอ้ย เอา
สวย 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 เมื่อกี้นี่สวย คุยกันไปลูก คุยกันไป
สดชื่น เช้านี้
เคาะ เคาะนี่คืออัน
เอ็นดูครับ
ฮะ
คุยกัน
คุยกันบ่
ครับผม คุยกันแม่ลูก
หมุนเขีย
เข้าไป เข้าไปอีก
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ